รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะ เช้าเช้าอาทิตย์แบบนี้นะคะ กลับมาเจอกับวุ้นกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะ ถ้าพูดถึงงานการกุศลนะคะ ที่เราพูดถึงกันทุกปีเลยนะคะ นั่นก็คืองาน Bangkok Chef Charity 2016 นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะ นอกจากคุณผู้ชมจะได้ทานอาหารจากเชฟระดับโรงแรม 5 ดาวแล้วนะคะ ก็ยังได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับเด็กๆ ผู้ด้อยโอกาสด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าวุ้นมีพิธีกรพิเศษนะคะ ที่จะไปคุยกับทั้งเชฟนะคะ แล้วก็ผู้จัดงานนี้ค่ะ ตามไปเจอกับเขากันเลยกับงานดีๆแบบนี้ Bangkok Chef Charity 2016 ค่ะ ช่วง 108 Variety
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องขอบคุณภรรยาที่ให้มารับหน้าที่แทน จริง ๆ แล้วตอนแรกผมก็คิดว่านึกว่าจะมานั่งตรงนี้แล้วก็จะได้ทำงานกับภรรยานะนานๆ ก็จะได้เจอกันทีช่วงกลางวันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน แต่สุดท้ายหลอกให้มาทำงานคนเดียว ขอบใจมาก แต่ไม่เป็นไรครับก็ดีใจเพราะว่าได้มาเจอนะฮะพี่เจี๊ยบพี่จ้อจากคุณแม่วันนะครับสองคนที่อยู่เบื้องหลัง Chef Charity ทุกๆ ปีที่จัดขึ้นที่โรงแรม Oriental นะฮะ วันนี้มีเชฟสองท่าน Chef can you introduce yourself first?
Yes, สวัสดีครับ I'm Aurélien Poirot, the executive chef of the Mandarin Oriental Bangkok.
สวัสดีครับ I'm Chef Conrad from Intercontinental Bangkok.
ขอมาย้อนกันนิดนึงดีกว่าพี่เจี๊ยบพี่จ้อครับ เหตุผลที่เราจัดงาน Chef Charity ขึ้นมาจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดขึ้นมาเพื่อ
เพื่อหาเงินรายได้แล้วเอาไปช่วยเหลือเด็กในถิ่นทุรกันดาร
ครับ
เงินที่เราได้เนี่ยเรานำทุนเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ เพื่อให้ท่านนำเอาไปพัฒนาแล้วก็ดูแลมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ ปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ความพิเศษของปีนี้เนี่ย มันพิเศษกว่าปีที่แล้วยังไงครับ
ปีนี้นี่นะคะ คือเราจะมีการจัดให้เชฟเนี่ยสองท่านทำงานร่วมกันกับเด็กหนึ่ง ซึ่งเป็นเด็กที่มาจากโรงเรียนจิตรลดาค่ะ
junior ขนาดไหนฮะ
โอ้ประมาณอายุ 6ขวบค่ะ
6 ขวบขึ้นไปค่ะ
6ขวบถึง8ขวบ
21 รุ่นใหญ่ 10 รุ่นเด็ก
รุ่นเล็กใช่
10รุ่นเล็กใช่ค่ะ
โอ้โห มาร่วมทำเมนูทั้งหมดกี่คอร์สครับเนี่ย
10 คอร์สค่ะ
10 คอร์สนะครับ
10คอใช่ค่ะ
What is the specialty of the dish you created?
My dish is a wild salmon, and it's a detox and a healthy dish. The wild salmon is catch one time per year. It's a beautiful product from US. But to avoid the animal fat, I use camellia tea seed oil from Pat Pat, and I use a lot of vegetable from Chai Patana Foundation.
What about your dish, Chef Conrad?
Yeah, same. We're going through the same. We're going through the same concept. I used also some fruits from the foundation, and also I used the tea seed oil. Especially I was looking for fruits, so I used pineapple, pomelo, orange. So it combines well with the dish, with the crab dish.
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับที่เชฟ ต่างชาติเขาให้ความร่วมมือกับเรา ขนาดนี้มาตลอด 8 ปี
ตื้นตัน บอกไม่ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ถามนะเขาอยากทำอย่างนี้บ้างแต่เขาทำไม่ได้ เพราะเชฟเนี่ยต้องมีจิตใจที่ ไม่อิจฉาไม่ริษยาซึ่งกันและกันเราก็ยินดีที่จะทำอาหารสองคนทำอาหารหนึ่งจานร่วมกันโดยไม่มีซ้ายไม่มีขวาทุกคน rotate กันเอง
ครับ
ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน Charity เท่านั้นแหละค่ะ
และที่สำคัญนะครับสำหรับงาน Chef Charity ทุกปีต้องบอกว่าเป็นเกียรติ เพราะว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านทรงเสด็จมาเป็นประธานให้ทุกปี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
น่าตื้นตันใจน่าปลื้มใจเป็นงานที่น่าปลื้มปิติใช
ปลื้มปิติยินดีต้องใช้คำนี้
่
แล้วบอกว่าเชฟทุกคน happy มากเพราะว่าท่านทรงเสวยทุกคอร์สที่ออกมา
ค่ะท่านเสวยทุกคอ่ร์สค่ะท่าน
ใช
ครับ
ได้ชิมทุกคอร์สเลยค่ะ
ครับและที่สำคัญมีไฮไลท์ด้วย
ใช่ค่ะ
ในค่ำคืนนั้นน่ะสมเด็จพระเทพทรงพระราชทานตำส้มตำพระราชทานให้กับ
ครับ
แขกที่มาประมูลเชฟในงานค่ะ
ต้องบอกเลยผมเองก็เป็นครั้งหนึ่งที่เคยได้ร่วมงานวันนั้น
ส้มตำอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆแล้วพระองค์ท่าน น่ารักมากจริงๆแล้วก็เป็นกันเองมากด้วย นะครับรายได้ทั้งหมดเรานำไปให้กับมูลนิธิอะไรครับ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นเขตที่ราชการเข้าไปไม่ค่อยถึง
ใช่ค่ะ
ถนนหนทางรถจะไปเนี่ยก็ลำบาก
ไปยากมากไปยากมากค่ะคุณคริส
ไม่ใช่ง่ายนะครับกับการที่ จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนี้ให้กับสังคมช่วย เหลือเด็กๆพวกนี้ ก็ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เฮ้ยไปนั่งกินอาหารคนจะมองแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมากมายแต่ปีนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก10คน 10 คนตัวน้อย
เชฟจูเนียร์
สิบคนน้อยๆใช่ค่ะ
ๆเห็นบอกว่าวันนี้มีตัวแทนมา1คนจาก10คนไหนครับผมอ้าวมาแล้วนี่คือน้องจิมมี่
จิมมี่ค่ะ
จิมมี่ค่ะจิมมี่ค่ะ
นะครับน้องจิมมี่สวัสดีครับ
กล้องด้วยเลย
น้องจิมมี่แล้วเมนูที่เราได้ร่วมทำครั้งนี้เนี่ยเราได้ทำเมนูอะไรครับและกับเชฟท่านไหนอะ
แกะโอบแล้วก็นอร์เบิร์ต กอสเนอร์กับฟิลิปโกโดครับ
ได้ทำเมนูแกะโอบเลยกับเชฟนอร์เบิร์ตกับเชฟฟิลิป อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินหมดเลยเปล่า
กินก่อนสุก
อ้าวแล้วเดี๋ยวคนที่มางานเขาจะได้กินเหรอ ไม่ได้กิน <laughs> อันนี้พูดเล่นนะมีแสดงว่าอร่อยจริงทำเองแล้วก็จะกินหมดเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้พี่เจี๊ยบพี่จ้อฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับผมกับ
อร่อยจริง
การที่เราจะจัด Chef Charity ครั้งที่ 8 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
ก็เจ๊ยบอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญกับเราค่ะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะราคาค่าบัตรเนี่ยราคาค่าตั๋ว จะอยู่ที่ 12,500 ต่อท่านไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะนำไปช่วยเหลือเด็กยากจนในถิ่นทุรกันดารตามตะเข็บชายแดนแถวอมก๋อยเลย
แล้วพี่จ้อล่ะครับมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อย่าลืมนะคะวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมค่ะเจอกันได้ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบพี่จ้อนะครับ น้องจิมมี่และก็เชฟทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบนะคะ กับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพและความงามกันค่ะแขกรับเชิญของโบในวันนี้นะคะ เคยมาในรายการของเราแล้ว เธอชอบช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกับเราตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งค่ะที่เธอพามาด้วย มีดีกรีเป็นถึงนางงามเลยทีเดียวค่ะ นางงามเนี่ยจะป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็เจอกับเขากันค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านแล้วนะคะ พี่ป้อมนั่นเองค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรแล้วก็น้องหมิงนางสาวไทยปี 2546 สวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้เจอน้องหมิงนะเดี๋ยวถามพี่ป้อมก่อนดีกว่าว่าปกติพี่ป้อมมาเนี่ยจะมีเรื่องราวของการได้ช่วยเหลือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะถามถึงความรู้สึกดีกว่าว่าได้ช่วยเหลือคนเป็นยังไง
ได้
คือเวลาเราได้ช่วยเหลือคนนะคะ เราก็รู้สึกดีใจมากตรงที่ว่าเราเห็นเขาเนี่ยแบบว่าแย่ทำงานอะไรไม่ได้เลย
จ้ะ
เนื่องจากสุขภาพเขาไม่ดี
อืม
แล้วเนี่ยพอเราไปช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาก็กลับมาบอกเราว่าเนี่ยจากที่ขับรถไม่ได้ ก็ขับรถรับจ้างได้แล้ว หมายถึงได้กลับมาทำงานเลี้ยงดูครอบครัวเหมือนเดิมก็ทำให้พี่เนี่ยรู้สึกแบบดีใจมาก
อืม ค่ะ คราวนี้มาถามน้องหมิงบ้างน้องหมิงเป็นเบาหวานเหรอพี่ไม่เห็นเคยรู้เลย
เกือบจะเป็นค่ะพี่โบคือ
อ๋อ
อืม
เรื่องของเรื่องไม่ได้ว่าจะเป็นเบาหวานนะคะแต่ว่าหมิงเป็นตับอ่อนอักเสบตับอ่อนอักเสบเนี่ยมันเกิดการที่ทำให้ภาวะการควบคุมน้ำตาลในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
อืม
บกพร่องพอบกพร่องปุ๊บเนี่ยการควบคุมระดับในน้ำตาลของหมิงเนี่ยเกือบจะเท่าคนเป็นเบาหวานคือค่าน้ำตาลหมิงอะค่ะขึ้นไป117คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยต้องถึง126คืออีกนิดเดียวเป็นเบาหวานแล้วแล้วพอทีนี้เนี่ยจนได้เจอพี่ป้อม
ค่ะ
ต้องบอกพี่ป้อมเนี่ย เป็นคนที่ เปิดทางให้เราไม่ได้ไปเหยียบข้างย่างกายเบาหวานเลย อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องคอเลสเตอรอล
ค่ะ
หมิงเนี่ยเป็นคนคอเลสเตอรอลสูงมากเกือบ300
วายชักได้เลยนะอย่างนั้น
คือชัดมาก คือเอาง่ายๆว่า200ปลายๆอ่ะเพราะหมิงเป็นคนทานอะไรไม่ค่อยระวัง
ค่ะ
และเป็นคนขาดน้ำตาลไม่ได้ ข้าวก็ขาดไม่ได้
อืมใช่ค่ะใช่
คือเวลามันไม่ทานข้าวมันโหย หมิงก็ต้องทานข้าวทานอะไรที่เป็นแป้ง
เหรอ
แป้งมันแปลงเป็นน้ำตาลทุกคนรู้อยู่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยว่านางสาวไทยของเรามีพฤติกรรมแบบนี้
อืม
มีพฤติกรรมแบบนี้พอน้ำตาลคอเลสเตอรอลแต่พอหมิงดูแลตัวเองแบบที่พี่ป้อมให้ดูแล
ค่ะ
อืม
เฮ้ยมันดีขึ้น
คือน้องหมิงเขาจะหน่อยมาก คือเขาจะทานอะไรเนี่ยเขาจะต้องคิดเล็กคิดน้อยว่าอันนี้ก็ทานได้ไหมไม่ได้แบบเช็คแคลกันเลยทีเดียว
ใช่ มันเครียดอะค่ะ
ค่ะ เขาเคยป่วยมานะคะพี่
เออมันเครียดมากพี่โบ
ไม่ไม่คือเราไปเจอกันในรายการไงแล้วเราเลยเล่าว่าเออไม่เป็นไรเอาอันนี้ไปดื่มนะตัวเองก่อนดื่มมันตัวเองไปเช็คกับแพทย์นิดนึงเพื่อโอ้ยเขาก็หาข้อมูล
นี่ไปแจกเขาอีกแล้ว
ใช่ค่ะเขาไปหาข้อมูลใหญ่เลยว่าเฮ้ยเชื่อพี่ป้อมได้
อ๋อ
ใช่
ไหม
หมิงเดือนเดียวหมิงกลับไปตรวจหลังจากที่ดื่มชาสมุนไพรกลายเป็นว่า
ค่ะ
น้ำตาล117ใช่ไหมคะเหลือแค่86 คือมันลดเลยแล้วอย่างคอเลสเตอรอลเนี่ยก็ลงมาแบบ200ต้นๆแล้วก็เหยียบไปที่100กว่าด้วยอ่ะแล้วพอหมิงเห็นอย่างนี้ปุ๊บหมิงให้คุณแม่ทานคุณแม่หมิงเนี่ยเป็นทั้งไขมัน
ว้าว อ๋อ
คอเลสเตอรอลน้ำตาลสูงเหมือนกันแม่ทานปุ๊บคอเลสเตอรอลแม่ลดเลยค่ะ
ค่ะ ชาสมุนไพรเนี่ยนะ
แม่จริง
ใช่ อืม
แม่ก็แบบแล้วแม่ติดด้วยนะแม่ทานคือเขาทานติดเพราะอะไรรู้ไหมพี่โบทานแล้วเขานอนหลับ แปลกไหมคะคนทานชาส่วนใหญ่จะนอนไม่หลับ
ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของคาเฟอีน
ใช่มัน
เพราะ
ใช่ไหม
ไม่มีใบชาค่ะ
มันไม่มีใบ
ใช่เขาเคย
ไม่มีส่วนผสมใบ
ชา
บอกในเนี้ยยาชาสมุนไพรของพี่ป้อมมีอะไรบ้าง
ก็มีใบหม่อนใบหม่อนนี่ก็รู้ว่าใช้ลดน้ำตาล
ค่ะ
และไขมันในเลือดแล้วก็ยังช่วยให้ควบคุมไม่ให้ระดับน้ำตาลนี่มันต่ำเกินไปเจลกุหลาเนี่ยหน้าที่ของมันคือไปช่วยกระตุ้นตับอ่อนเพื่อให้ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มีชะเอมเทศรักษาอาการอักเสบทำให้แผลหายเร็วแล้วมันก็ยังมีเห็ดหลินจือนี่ก็จะแบบช่วยลดความอ่อนล้ากระตุ้นเซลล์สมองให้แบบสมอง
อืม อืม อ่าไปกระเป๋าใช่ไหม
fresh อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเวลาที่เราจะใช้อย่างเงี้ยเราต้องใช้ให้ถูกส่วน
อืม ค่ะ
เราต้องใช้ให้ถูกกับโรคเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าอ้าวหนูก็เอาไปต้มกินทำไมหนูไม่เห็นดีเลยคือ
ค่ะ
หมิงเนี่ยแหละบอก
<laughs> เลยบอกว่าเนี่ย
เพราะเราอยากแบบว่าเน้นๆ
ใช่
หมิงบอก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ป้อมหมิงเห็นหมดแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปต้มเองที่บ้านก็ได้พี่เลี้ยงต้มพี่ป้อมบอกแล้วรู้สัดส่วนพี่เหรอ
อ่า มันต้องใส่สัดส่วนให้ครบให้
มามันต้องใส่สัดส่วนเข้าไป
ได้พอเหมาะกับการที่จะดูแลสุขภาพให้ทันท่วงทีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมงั้นถามน้องหมิงดีกว่าว่าแล้วพออาการดีขึ้นแล้วเนี่ยยังคงแบบใช้ตัวช่วยนี้ไหม
ใช่ หมิงใช้อยู่ตลอดไม่เคยลดลง
อ๋อ
อันนี้เขาหน่อยไงคะ
เลยค่ะ คือหมิงรู้สึกว่าพอหมิงเป็นกับตัวเองอะหมิงรู้เลยว่าการที่คนเราเป็นโรคเนี่ยมันก็ต้องดูแล
อืม อ่า
แต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาดูแลตัวเองเฉพาะเมื่อเป็นโรค
อืม
คือเราควรจะดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเป็นด้วยซ้ำป้องกันค่ะ
ป้องกันถูกไหมฟังอย่างนี้แล้วหมิงนี่เป็นแฟนประจำชาสมุนไพรนี้แน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะติดต่อสอบถามได้ที่ไหนคะ
โทรไปเลยนะคะที่ 021263055 แล้วก็ 022635959 นะคะที่จะมีคนที่ให้คำปรึกษาคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าตอนนี้เรามีอาการแบบนี้เราควรจะรับประทานแบบไหนเพราะว่า
อืมค่ะ
สำหรับชาสมุนไพรเนี่ยนะคะเขาก็มีทานได้หลายแบบอย่างเช่นคนเป็นเยอะๆก็ทานแบบเข้มข้นพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
2 แถม 1 นะคะแล้วก็ยังมีแถมอีก12ให้ด้วย
ค่ะ
ว้าว
นะคะโอ้เยอะมีแต่แถมแล้วก็แถมแล้วก็แถม
บอกแล้วไงเขาชอบแจก
ต้องรีบพูดนะเพราะพี่ไม่งั้นพี่ป้อมจะรีบแย่งมาบอกว่าแจกแต่วันนี้มีมาแจกพี่โบ
กลัวมาก
ว้า
วันนี้มีมา
ว
วัน
มอบให้พี่โบ
นี้มีมามอบให้พี่โบนะค
ค่ะเห็น
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ะ
ค่ะ
ป้อมนี่เลย
พี่โบจะสุขภาพดีเหมือนหมิง
ขอบคุณมากเลยค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่ป้อมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากผู้ชมว่าการที่เรามีสุขภาพดีนะคะมันจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขนะคะการที่เราป้องกันดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเป็นโรคไปเนี่ยถือว่าเราสมควรทำอย่างยิ่งนะคะเผื่อเรารักษาผิดทางหรือผิดวิธีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียมากกว่าที่คิดนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณน้องหมิงด้วยสำหรับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การที่มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ไม่ใช่หลายคนที่จะรู้เรื่องนี้เลยนะขอบคุณ
ใช่ ค่ะขอบคุณพี่
ค่ะ
มากๆนะค
โบค่
ขอบคุณค่ะข
ะ
ะ
อบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ Centara Grand at Central World ค่ะ